โอเค ต้องขอกลับสวัสดีทุกคนกันด้วยครับวันนี้อยู่กับเกม Roblox นะผมกับเกมที่ชื่อว่า Helmet นะครับผม ซึ่งเขาเพิ่งอัปเดตวันนี้เลยนะครับผมวันที่ 8 พอดีเลย ไม่ใช่ดิ วันที่ 8 บ้าดิ วันที่ 17 เดือน 8 นะครับผม ใช่นะครับผม นี่เพิ่งอัปเดตมีด่านมาใหม่ด้วย ชื่อด่านว่าอะไรเนี่ย คอนเวอร์อะไรเนี่ย สักอย่างนะครับผมไหนลองดิ เฮ้ยมีคนนะ ผมเข้าร่วมแล้วกัน ซึ่งอย่าห้าวนะ ผมก็เล่นมาพักหนึ่งแล้วนะ ดูตัวละคร ยิ้มแบบ สวัสดีครับ กดดีสหาย start bro start เขียนนี้ปะโอเคมาแล้วนะผมมาไปดู loadout กัน loadout ผมก็จะ มันไม่รู้ว่าด่านนี้มันต้องใช้อะไร อันนี้ถ้าจะไม่ผิดมันน่าจะเป็นลูกซองนะ ไม่รู้ว่ามัน แต่ว่ามันที่แคบแบบนี้มันต้องใช้อยู่แล้วนะผมไป ready เลย ไปเลยไหนคุณนี่ไง พร้อมเลย ซึ่งผมตอนแรกอัดไปแล้วนะ แต่ตอนนั้นมันใช้อะไรวะ GT 1030 อัดอะคือภาพมันกระโปกมาก ก็เลยไม่กล้าลงช่องนะ อัดน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงได้มั้งหรือนานกว่านั้นนี่แหละ น่าจะนานอยู่ เอ้า นี่เริ่มเลยเหรอ นี่ไงครับผมเป็น เดี๋ยวผมใส่เสื้อเกราะก่อน โอ้ มีปืนมาใหม่ด้วยเหรอ ไม่รู้เนี่ย เฮ้ยจำวิธีเล่นไม่ได้แล้วว่ะ มันว่าอะไร find the code the unlock the red house นะผม มันต้องบอกว่าให้หาโค้ดเพื่อเปิดประตู เฮ้ยผมมี skill ไอ้นี่นะ มันกดไงวะ Caps Lock เหรอ ไม่ใช่ดิ กดเลขหนึ่ง ไม่มีนะผม มันปิดไฟฉายไงวะ ตัว T หรือเปล่าตัว T ตัว T อะไรเนี่ย ทำไมมันออกแบบด่านมันเป็นอย่างงี้วะ ผมเพิ่งมาเล่นเลยนะ เพิ่งกดมาเห็นมันขึ้นแจ้งเตือนในอัปเดตพอดีนะ แล้วมันมีของให้หยิบตรงนี้เลยเหรอ เอาจริงดิ เดี๋ยวไมค์บังแป๊บนึง เอาไว้อย่างนี้แหละ ไม่มาบังหรอก เดี๋ยวเอียงจอดูเอา เฮ้ย อย่าทีบ อย่าทีบ อะไรเนี่ย นี่ไง C637 นะครับผม ใช่หรือเปล่าไม่รู้ ตายแล้วไม่มี ไอ้นี่กดไงเนี่ย 4637 โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อน เฮ้ย ไม่มีตัวอะไรเลยเหรอ เฮ้ย ผมเปลี่ยนเป็นลูกอะไรเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ reset ไม่ใช่ reset อ๋อ เป็นลูกไอ้นี่อยู่ ถ้าด่านแบบนี้ต้องใช้เป็นลูกปลายนะครับผม อุ้ย มันให้หาอะไรอ่ะ มันบอกว่าไฟล์ให้หาอะไร Z C H O คืออะไรวะ โอเคมาแล้ว เอา แล้วเพื่อนกูไปไหนหมดเนี่ย ไม่ใช่เป็นปุ๋ยกันแล้วเหรอ พิมพ์ด่ากูแล้วมั้งตอนเนี้ย เดี๋ยวดูดิ มันไม่ได้พิมพ์นะ เพื่อนไม่รอเราเลย ปืน เอ๊ะทำไม ด่านนี้ศัตรูมันน้อยจังเนี่ย แทบไม่มีเลยนะเอ้ย มันไปไหนกันเนี่ย <coughs> ไม่มีศัตรู กำลังจะถามว่าไม่มีศัตรูให้ยิงเลยเหรอ นอนเป็นเบื่อเลย เฮ้ยทหารอะไรเนี่ย ทหารรัสเซียหรือเปล่าเนี่ย ลืมเปิดเสียงเกมหรือเปล่า ถ้าอัดแล้วลืมเปิดไหมนี่จะกรี๊ดเลยนะ อ๋อ เปิดอยู่ เปิดอยู่ แล้วไป นึกว่าไม่เปิดนะครับผม เมื่อกี้ยืน AFK อยู่ <laughs> โดนเรียก โดนเรียก โดนเรียกตัวนะ เฮิบเฮิบ มันมี night vision นะ ปืนบางกระบอกอะแต่ไม่รู้ว่ามันเปิดได้ไหม มันไม่ได้นะผม ถ้าแบบนั้นมันก็โกงนะครับผม เราก็เป็นทหารยูเครนหรือเปล่านี่เป็นผ้าผูก เฮ้ยเพื่อนเรามี skill ให้เราได้โชว์ act หน่อยดิ ผมมี skill ถีบประตูครั้งเดียวกับ skill มองทะลุกำแพงอะมานี่มานี่ ดู นี่เห็นไหม ผมถีบครั้งเดียวเลยเมื่อกี้เนี่ย แบบผมแข็งแกร่งเกินอะวิด่านนี้น่าจะครึ่งชั่วโมงได้หรือเปล่าเนี่ย มานี่เพื่อน อ๋อ มัน กูก็ตามหลังมึงอยู่เนี่ยไม่ต้องระแวง เอ๊ะ เอาปืนอะไรมา ปืนพก อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 โดนไปเม็ดนึง ผมโดนเม็ดนึง เดี๋ยวก็ล่วง เดี๋ยวก็ล่วงกัน เฮ้ยทำไมเป็นภาษาจีนอ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนกระสุนกัน เปลี่ยนกระสุน โอ้ย เดี๋ยวเปลี่ยนกระสุนนั่น ลูกปลายไม่น่าไหว ไอ้นี่โดนอัดไป2 เม็ด เดี๋ยวไปดึงฮิวเพื่อนกัน ไหนใครจะตุย โอเคฮิวเพื่อนกัน เฮ้ย อะไรเนี่ย ดีฟ มันบอกว่า there of people อะไรสักอย่างวะ มันบอกว่าให้หา the power loading switch power loading switch เหรอ คือนี่ไง ตรงนี้เหรอ อันนี้หรือเปล่า อ๋อ ยังไงอะ Overload the power supply in power supply will อะไรวะ จะตามเพื่อนไปก่อน เพิ่งด่านนี้ผมเพิ่งเคยเล่นนะ อะไรมันมีเวลาด้วย เฮ้ย น่าจะได้มาแป๊บเดียวนะ อัดแป๊บเดียว ให้เรามาอยู่ตรงนี้เหรอ ยังไงอะ เสียงอะไรน่ะ คอกเกอร์ อะไรน่ะ เฮ้ยมีซอมบี้ด้วยเหรอ เฮ้ยอ๋อให้เรากันฐานเหรอ3 คนไหวจริงดิแล้วผมดู <laughs> แล้วเอาปืนมาอุ้ยกระสุนพอไหมเนี่ย เฮ้ย อ๋อก็คือให้มันโหลดเสร็จเหรออย่าให้พวกซอมบี้เข้ามาตรงนี้ได้โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อนมันเปลืองกระสุนนะเดี๋ยวให้จนตัวจริงๆก่อนถึงจะใช้ ลูกซอง ครับครับ อ๋อมันเป็นซอมบี้จริงๆด้วยเอ้ย โดนทีเดียวเลยเหรอ โอ้ อุ้ยยากยากด่านนี้เอาปืนมาผิดประเภทนะ เดี๋ยวแป๊บนึงคนเก่ง power ครบ 100% แล้วยาผมก็ไม่มีด้วย อุ้ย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  เฮ้ยทำไมมัน เร็วเร็ว99ละ <laughs> 99 99 100 100เออทำไง รันให้ออกไปให้ออกไปออกไปเร็ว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  เฮ้ยเกมคุณภาพดีมากนะผมอยากโดเนทมากเลยเกมเนี้ยแต่ว่า Robux แพงช่วงเนี้ย คืออ๋อมีแมวด้วย เขาทำเกมมาดีมากนะคือผมเล่นตั้งแต่เวอร์ชันอัลฟาแล้ว <coughs> ระบบคือทำดีแบบดีจัดๆเลยอะ คือขออวยเลยอะ ถ้านอกจากแบบ Black Hawk Rescue Mission ก็ map นี้นะผมที่ผมขออวยเลย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห บ่อยมากเลยไม่ได้เล่นนานนะผมเป็นเดือนแล้ว ไม่ใช่ซอมบี้ลูก เจอแล้วลูกมันตายแล้วอุ้ย อะไรอะมัน เดี๋ยวฮิวเพื่อนก่อนฮิวเพื่อนก่อน ดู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 ช่วยเพื่อนอยู่นี่มันมีเวลาด้วย อ๋อก็คือถ้ามันถล่มเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนลูกก่อนเปลี่ยนเป็นลูกปลายก่อนไม่ไหวไม่ไหว เปลี่ยนลูกปลายเปลี่ยนเป็นลูกปลาย นั่งดีๆคนเก่งนั่งดีๆอย่าเบียดกันเพื่อนมันมองไม่เห็น นั่งดีๆนั่งดีๆคนเก่ง นี่มันต้องเจอนี่ เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน คือเราไม่มันโดนไม่กี่นัดอย่า ก็มาปิดไมค์อีก ดู กระสุนก็จะหมดกระสุนก็จะหมดเดี๋ยวเสียงเบาเลยนะมีเด็กน้อยมาดึงไมค์ออก
เด็กน้อยอยู่ไหน
นี่ไงเด็กน้อยก็นั่งอยู่ตักพ่อนี่ไงนี่ไง <gasps> จบแล้วนะครับผมซึ่งใช้เวลาเล่น10 นาทีนะภารกิจเก่าคือเล่นเป็นครึ่งชั่วโมงเลยนะเนี่ยจบละ อันนี้น่าจะด่านฟาร์มอีกด่านหนึ่งหรือเปล่านี่จบแล้ว
เอาอีกไหม
เอาอีกครับโอเคนะผมก็สำหรับเกมนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วผม นี่เพราะว่าต้องดูแลเบบีก่อนไปแล้วบาย